สิเว้า
แนวเบิดแนวสิเว้าแล้วปล่อยออก ปล่อยออกไปตัวใดก็อันก็เต็มเบิดก็เค้กเฮ็ดจังได๋ บาดนี้ปล่อยทีเดียวได้ร้อยตัว
ปล่อยทีเดียว
ปล่อยทีเดียวร้อยตัวเลย บาดนี้เฮาค่อยเรียกชื่อเอามันอันตัวใดมันบ่เต็ม
อ้าดมางวดนี้พ่อจ้อยคือสีสันขาวจูนพูนแต่ว่า
เสียเนาะ
เสียมันเสีย
เป็นอาเซียแล้ว
เงินล้านแล้ว พ่อจ้อย
ห้วยคือส่งหอมกับครัวแท้เนาะบาดนี้
บ่แม่นพร้อมแล้วบ่เตรียมพร้อมงวดสิมาบ่
เดี๋ยวดำเอา
สั่งลาบมากินท่าตัวนี้
เสือ
ก็คือ
โอ้เอามาเมียมา
คือพ่อจ้อยก็บอกบอกไปตัวใดก็เต็มก็อันจักสิบอกจังใด บาดนี้เที่ยสุดท้ายคันผู้ใดเบิ่งพ่อจ้อยได้งวดนี้ คันพ่อจ้อยล่มก็ล่มน้ำกันครับ
อันนี้ไม่เอากิ๊บบ่
คุบต่อก็คุบน้ำกันบ่คุบก็บ่คุบน้ำกันครับ เอาตัวเดียวเฝ้าเล่นเลย
เอาตัวเดียวแคนๆบ่
ตัวเดียวแคนแคนเฝ้าเล่นย่างหันเลยไปหาซื้อฮื้อสิเต็มแต่เพราะนั่นได้เว้าบุละ
ใส่ตัวติ๋ง
เออเพราะว่าพ่อจ้อยนี่อัด อัดแล้วเลขตัวนี้
อืม
พ่อจ้อยอัดเอียดแล้ว <laughs> แต่ว่ามันสิคือยังความเว้าบ่เท่านั้นเลขตัวนี้ พ่อจ้อยนี่คือให้ให้หางเดียวตัวเดียวสำหรับคนที่บ่มีเงิน
อืม
โค้งสุดท้ายนะพ่อ
สุดท้ายแล้ว
หางเดียวตัวเดียว
หางเดียวตัวเดียว
ปัดโทษ
ผู้ใดสิเสียก็เสียผู้ใดบ่เสียก็แล้วไปผ่านไป
ชุดฟันธง
สุดมือนี่มืออื่นมือฮื้อก็ได้นับเงินเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้ว
อืมเตรียมนับเงิน
เตรียมนับเงินเลย เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ ก็คือสิบ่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 เว้าหลาย หนึ่งพ่อจ้อยปล่อยออกไปแปดตัวมันก็เต็มทั้งอันอันทั้งแปดตัวแล้ว ก็จักสิปล่อยอีกจักตัววัน แต่ว่างวดหน้านี่พ่อจ้อยปล่อยแน่ร้อยตัวครับ ร้อยตัวปล่อยทีเดียวเลย ก็คือสิไปหาซื้อเอากระดานง่ายๆมาปล่อยเลย พ่อจ้อยก็สิเขียนเป็นแถวไปแถว
ขึ้นป้ายไว้โลดเนาะ
เออ
ขึ้น
ร้อยตัวเลย
กระดานนักเรียนนี่วะ
ปล่อยก้อนหมูก็บ่ได้เปรียบหรอกครับปล่อยก้อนหมูก็ไปน้ำกันอาดลาด ปล่อยรุ่นหมูก็ไปน้ำก้นกันอาดลาดมันก็เลยจะโอ๊ยเป็นยังไงหรอก ต้องเที่ยนาต้องเฮ็ด จังใดวะ
มีอยู่ตัวนึงที่เขาเจ้าบ่ปล่อย ศูนย์ศูนย์
เที่ยนาสิเฮ็ดจังใดนี่บ่ปล่อยวะ
เออ
ปล่อยไหนค่อยปล่อยล่ะ
เออ
ปล่อยอยู่นอนนั่นจำนอนนั่น
เออมีผู้เดียวล่ะที่ว่าศูนย์กับศูนย์แน่
นอนจำปา
นุ่นจักว่า
ผู้ใดไปน้ำพ่อจ้อยนี่ได้นำเงินแท้ละ
โย่
จะสิซื้อได้บ่ซื้อได้ก็อีกอันหนึงได้ พ่อจ้อยมั่นใจได้เลขตัวนี้พ่อจ้อย เสี่ยงมาแล้วสามคืนแล้ว
เลขตัวนี้ติพ่อ
ฝันดีทุกคืนแม่นบ่
ฝันเดียวขึ้น
เตียงแล้วจะขึ้นก็ค่ะ
สามคืน
โอ้
มันดีทั้ง
ยังบ่ทันได้ออกจากหมอนอยู่เดี๋ยวนี้
เสียง
ซาบซึ้งมันหลาย
เสียงแล้ว
เออ
หนึ่ง
แม่น
สอง
หมานเด้กับแก่
สาม
อ่า
เลขพ่อจ้อยสิหมาน
สี่ ห้า
แตกตัวนี้ห้องให้ฮอดเก้าเด้อ
กาย
เจ็ด
กายเก้า
เก้า
ถือแล้วเรียกพ่อจ้อย
เก้าเทีย
เอาเดี๋ยวใส่เนี่ย
เห็นห้องว่านั่นโต๊ะเป๊ะ
แล้ว
เออ
งวดนี้ห้องงวด
งวดนี้ห้องงวดนั้นโต๊ะเป๊ะลงนี่เลยเนี่ย
ส่งสัญญาณแล้ว
พอจ้อยได้ล้านงวดนี้
ล้านหัวพ่อจ้อยเลยนะ มาถือว่าได้เสียวยังมาล้าน
ห้องทักเก้าครั้งได้อพี่น้อง
เอาเด้อพ่อจ้อยเสียเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ
เอาให้เบิ่งเลยบ่
เม็ดเดียวหางเดียว
เก้าอีหลีกับแก้ห้องเก้าเทีย
เป๊ะ
เม็ดเดียวหางเดียวครับ
แก้กับห้องเก้าเทียพี่น้อง
แคปเด้อค่ะ แคปเด้อ
เลขพ่อจ้อยก็ติดเก้า
เด็ดเด็ดๆละ
ให้หางเดียวครับคอนมาแล้วครับปั่นปลาคอน แต่ว่าสิซื้อได้บ่ซื้อได้ก็เรื่องของส่วนบุคคลครับ
สี่เก้าสี่หก
ครับผม
เก้าสี่เก้า
หางเดียวครับหางเดียวครับ หางเดียว ก็คือ คือฟาดมันเลย คือพ่อจ้อยว่าฟาดเลย
แยกมาทั้งพี่ทั้งนี้พอ
อ่า คือพ่อจ้อยนี่ก็คือพ่อจ้อยนี่
พ่อจ้อยเงิน
คือซื้อตัวนี้หลายครับ
พี่น้องบ่แม่นพ่อจ้อยเงินแสน
หลักแปดนี่พ่อจ้อยบ่ซื้อจักบาทครับ
อืม
ซื้อบ่ได้
หันมาพ่อหันมา
ซื้อนี่เพราะว่าซื้อบ่ได้ติ
แมนครับ ซื้อบ่ได้ครับ
เก้าสี่เก้าสองตัวก็สี่เก้าสี่หกเท่านั้นพี่น้อง
พ่อจ้อยให้ซ้ำนี่ละมันค่อยบ่เสียเงินหลาย
นี่ล่ะ
เก้าสี่เก้า
พอพอพอ
สี่เก้า
ซ้ำนี่ละ
เห็นบ่
เอาซ้ำนี่ละ
เห็นบ่
ครับ
แก่ก็ห้องเก้าเที่ย
แม่น
อืม
บังเอิญเนาะ
โอ้ยเลขเราเข่าแล้วล่ะเข่าแล้วเข่าแล้วเลข
เขาทั้งสี่สามตัวรถมันค่อยคัก
เข่าทั้งสามตัวนั่นละเดี๋ยวนี้เลข
อ่าเพราะว่า เพราะว่างวดก้อนนี่กับแจกกับตกเป๊ะคือกัน
อืม
งวดนี้กับแจกไอ้สัญญาณคือกัน บ่เคยห้องจักเทียอ่าไปฟาดมาโลดเร็วๆเด้อจังไรจังว่าสิเตรียมด้วยนี่
อืม
มันสิเต็มอีกเด้
มันสิเตรียมด้วยนี่คือเตรียมแล้วบ่นี่
ที่มาเป็นยังไงล่ะพอคือเน้นครับ
มากน้ำอยู่มากน้ำอยู่
เอ้าคือ
คือพ่อจ้อยซื้อตัวนี้หลายครับซื้อหลายแล้วก็ฝันดีพร้อม
อ๋อ
แต่ว่าอันย่ายเขียวดำสิเฮ็ดพ่อจ้อยบ่เท่านั้นครับ
ยายแขวดำนี่คือผู้ใดพ่อจ่อย
ก็คือคนความมันล่ะครับ คือย่ายที่ว่ากอดข่อยแน่กอดข่อยแน่นะครับ
ฝันมาจังไหนพ่อเดี๋ยวเอาตัวเลขลง
อันที่พ่อจ้อยฝันนี่ก็คือฝันว่าย่ายเขียวดำนี่มาเอิ้นพ่อจ้อยขึ้นไปเทิงเฮียนสองชั้น
ค่ะ
ขึ้นไปขึ้นไปแล้วพ่อจ้อยเลยไปเห็นพ่อชายนอนอยู่ก่อนพ่อจ้อยแล้วเอ้าพ่อชายสองคนสิมานอนนำแม่ยิ่งผู้เดียวได้ยังไงเราว่าได้ว่าซั่นเราว่า
อืม
เราก็คุกมือเอาพ่อจ้อยพ่อจ้อยก็ยืนอึ้งอยู่พ่อจ้อยบ่กล้าเข้าไปนะ มาเถอะแม่มาเถอะแม่แล้วบอกพ่อจ้อยก็ไปนอนลงเราก็นอนอยู่กลาง ไอ้ยายแขวดำเราก็นอนอยู่กลางพ่อจ้อยก็นอนอยู่นี่แล้วเท่านั้นก็นอนอยู่ข้างทางนี้
อืม
โอ้ยจำพ่อเลขหาบเนาะพ่อจอยเนาะ
บาดนี้เราเลยหอมแก้มพ่อจ้อย หอมแก้มพ่อจ้อยแล้วก็ไปหอมแก้มผู้เฒ่าอีก
โอ้แต่ว่าเป็นผู้เฒ่าไปนอนเฮียงกัน
แมนเราอยู่เคืองบันก็กอดกันเด้บัดคนสามคน
อืม
เราก็กอดพ่อจ้อยพ่อจ้อยก็กอดเล่าแล้วก็ผู้เฒ่าก็กอดเล่าเราก็กอดผู้เฒ่า
อืม
กอดสามคนนี่ว่ามันเป็นอันเดียวกันเลย
โอ้โห
นั่นล่ะพ่อจ้อยถึงว่า เลขนี่คันยายเขียวดำตัวพ่อจ้อยนี่เลขตัวนี้มูลเอเล่ครับ คันเราบดคันเราบดตัวนี่พ่อจ้อยเป็นเงินครับ
อืม
พ่อจ้อยนับเงินเป๊ะๆอีกครับงวดนี้ งวดก้อนนั่นแล้วก็ให้แปดหายพ่อจ้อย งวดบางหนึ่งให้เก้าแปดครับ
อืม
งวดนี้สี่เก้าครับ
หางเดียว
พ่อจ้อยยังฟันธงว่าสี่เก้าพ่อจ้อยนี่ ฝันสองขึ้นซ้อน สามขึ้นซ้อน นี่จะแนวได้ครับ
อืม
เสียงเหล็กนี่ยังยังบ่ทันเอาออกอยู่ครับยังเสียงยังสิเสียงอีกอยู่มื้อแลงนี่ว่ามันสิเป็นจังได
ยังอยู่ใต้หมอนอยู่พ่อ
<coughs> แม่น เสียงตัวเดียวหางเดียวพร้อม
ตัวนี้บ่พ่อ
แม่นตัวเดียวนี่ล่ะตัวเดียวหางเดียว
เก้าสี่เก้าสี่เก้าเก้าเก้าได้บ่พ่อ
ก็สิบ่ได้อยู่บ่คันมันเป็น
อืมมันเลขซ้ำนี่นังเตี้ย
อืมเลขซ้ำนี่หนึ่ง
เอาเก่าเก่าลงให้เล่าน้ำรถมันสิคืองวดแปด
ฮะ
เก้า
ว่าเก้าสี่
สอง
อืม
เก้ามันก็ตัดได้
ล่อง
นั่นอันเก้านี่
แค่เก้าเก้ากับสี่เก้า
ล่องปีนหัวลงดูพอ
เก้าสี่เก้า เป็นหก หกสี่
เปลี่ยนหัวเก่าแล้วล่ะพี่น้อง
หกสี่ห้าบ่ <laughs> ปีนหัว
อันปีนหัวก็จะเป็นหกสี่ยังวะอืม
แม่นว่าคือได้เนาะ
คือพ่อจ้อยนี่ผู้ใดสิเว้าไปไสก็สร้างสี่เก้าตัวเดียว
เห็น
อืมโอ้แปลว่า
เออ
ผู้ใดสิเว้าไปไสก็สร้างสี่หกสี่หยังก็สร้างเก้าเก้าอีหยังก็ตาม คือว่าบ่มีแนวนั่นแล้วบ่มีแนวขัดขวางพ่อจ้อยแล้วเพราะว่าเลขตัวนี้ซื้อมอนซื้อเหลือเกิน
อ๋อ
สี่เก้า
อืม สี่เก้าตัวเดียวครับ
เจ้ามืออ่านบ่ทัน
ฟันโค้งสุดท้ายนี่
งานครับ
เก้าสี่เก้าสี่เก้าเท่านั้น
โอ้แต่ว่าพ่อเราให้ไปก่อนนี่แล้วเนาะเก้าสี่เก้า
อืม เราให้แล้ว
โอ้ย เอฟ ซี เพิ่นว่าออกลาวแล้วสี่เก้าเก้าเมื่อวานว่าซั่น
อืม
อืม
ออกมันออกไปมันสิเฮ็ดคือว่างันบ่ <laughs> คือเจ็ดศูนย์ห้าบ่
มา มาไทยอีกคือเก่า
มันไกลกันอยู่ดอกมันไกลกันอยู่บ่คือว่างหันดอก
ไป
ว่างหันมันออกเลขออมสินน่ะเออ
ธนาคารบ่
มันไกลกันโพดหามันเป็นหยังคือบ่ไปออกคนละมื้อบ่นี่ มันมาออกตายมื้อเดียวกัน
เอาเขียนเก่าๆลงให้พ่อกัน
โอ้นี่ไก่มาคุมอีกแล้ว
อ่ะ
อืม
อืม
อันนี้คือชุดอันนั้นแล้วมันบ่นั่นน่ะ
ตัวนี้บอ
ชุด นี่ล่ะชุดอัน
มา
ให้โชคแล้วไก่ก็ให้โชคอีกแล้วเรื่องงวดนี้
ทั้งหมดทั้งมวลของพ่อพ่อจอยมันบ่
ออกบอพ่อเอาไอ้ไก่จิก
เพราะว่าพอมันมีตอง
ไก่ก็มาอีกแล้ว
ดูออกบอ ออกบอ
ออกวะ ออกว่าเบิ่งด้วยนี่
นี่เท่านี้
ต้อง
เลขมีที่มาแล้วนั่นเลย
นั่น
ออกวะ
อ๋อต้องงวดสี่แปดห้านั่นบ่เอา
ออกวะ
อ่า
แล้วมันบ่
สี่แปดห้าบ่
แม่นแต่ตองวดมันซื้อบ่ได้แม่นบ่พ่อ
อืมซื้อบ่ได้
ก็เลยเอาทิมเลย
เลยตัว
มันบ่ได้ติ
เจ้าบ่จักบอกว่าไงจ้อยว่าซั่นย่างเขาลั่น สั่ง เขา คือบ่คุ้ม คันผู้ใดเคยซื้อนำพ่อจ้อยแล้ว เขานี่ป่านนี้เขาแล่นแล้วครับ ไปซื้อแล้วครับ
อวยมาพี่พ่อ
มีเท่าไรกันนั่นเบิดครับ
อวย อวยมาทางนี้หน่อย อวย
อ่า
<laughs> หยุดจึก
เพราะว่าเพราะว่าพ่อจ้อยนี่ ซื้อเลขตัวนี้มาฝันดีฝันดีครับ
สี่เก้านี่ติพ่อ
แมนครับ อาจมันสิถือทั้งสามตัวก็ได้ หรืออาจมันสิบ่แมนทั้งสามตัวก็ได้
กับแก้ห้องแล้วดิล่ะพ่อ บังเอิญบ่
แต่ว่าพ่อจ้อยโอ้งวดนี้พ่อจ้อยนั่นดีดีไหมอารมณ์ดี
อารมณ์ดีพ่อว่าอาจจะถือทั้งสามตัวก็ได้ที่พ่อ
แม นอาจจะถือทั้งสามตัวเด้อ
เมื่อกันกลับกัน
อืมให้ระวังให้ระวังกันคลิปก่อนเด้อ สี่เก้าเก้าเด้อครับให้ระวังครับ พ่อจ้อยบอกเลย พ่อจ้อยออกไปสองคู เก้าสี่เก้าแล้วก็สี่เก้าเก้าครับ
แม่นบ่พ่อจอย
ให้ระวังครับแมนครับ
นี่บ่
ให้ระวังดีๆครับ
เขียนว่าหันอืม
เจ้ามีสี่เก้าเก้า
กอดกันครับกอดกันครับให้ระวังครับพ่อจ้อยบอกว่าให้ระวัง สี่เก้าเก้าครับ
สี่เก้าสี่
สี่เก้าเก้าอีกบ่บัดนี้พ่อจอยเอ้า
มันมีอยู่ดีครับมันมีอยู่เพราะว่าพ่อจ้อยออกไปแล้ว
มันมีอยู่นั่นละ สี่เก้าเก้าเก้าสี่เก้าก็อยู่ในหนังคือเก้าสามประตู
อ่า
เก้าสี่เก้า
นึง อืมแม่น
บ่ต้องเอาดอกพ่อจ้อยท่านผู้ใดนั่นมัน
ว่าต้องไปเขียนอีกมันสิหลายหลาย
เอาพอจอย
ซื้อเฮ็ดหยังสั่น
สิหลาย
พอจอยหมุนมาทางพี่จัง
เอาเจ้าก็เบิ่ง
สี่เก้า
น้อยนะครับ
แน่สิบ่
สี่
ครับ
ค่ะนี่เป็นแนวทางของพ่อจ่อยค่ะ โค้งสุดท้ายพ่อจ่อยกับฟันธงสี่เก้าหางเดียวค่ะ ค่ะผู้ใดมักกันจัดขัดกับพานพี่น้อง ตัวเลขมีเขามีออกเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ค่ะผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะสำหรับมื้อนี้เจ้ดำก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ